เรื่องเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ที่ไม่มีคำอธิบาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เสียงที่คุณได้ยิน ภาพที่ลอยขึ้นในหัว และความรู้สึกเย็นวาบข้างหลัง อาจไม่ได้มาจากจินตนาการของคุณเท่านั้น ผู้ฟังควรใช้วิจารณญาณ โดยเฉพาะหากคุณอยู่คนเดียวในที่มืด เพราะบางอย่างอาจกำลังฟังไปพร้อมกับคุณ
สวัสดีผู้ฟังทุกคนนะคะ วันนี้อย่าแปลกใจที่ทำไมเสียงแปลกไปแบบนี้ เพราะว่านี่คือเรื่องเล่าจากทางบ้าน วันนี้เราลองมาเปลี่ยนรสชาติ ฟังประสบการณ์หลอนจากเพื่อนๆกันบ้างดีกว่า มีเพื่อนคนหนึ่งส่งเรื่องราวนี้เข้ามาทาง inbox ของเพจเรานะคะ ขอใช้นามสมมุติว่าคุณโจก็แล้วกัน เป็นประสบการณ์ที่เขาเจอมากับตัวเองเมื่อ 15 ปีก่อน ตอนที่เขาเพิ่งย้ายไปอยู่บ้านสวนหลังหนึ่งที่จังหวัดอยุธยา บ้านหลังนั้นอยู่ลึกไปทางปลายสวน ดูเงียบสงบดี แต่ก็เงียบเกินไป คุณโจเริ่มเล่าไว้แบบนี้ค่ะ ตอนนั้นผมอายุ 20 กว่าๆ ย้ายไปอยู่ที่นั่นใหม่ๆ เพราะเพิ่งเรียนจบ และได้งานแถวนั้นพอดี ไปอยู่แรกๆ ก็ไม่มีอะไรแปลกเท่าไหร่ มันเป็นบ้านปลายสวนธรรมดาทั่วไปเลย เป็นบ้านไม้เก่าๆ2ชั้น ติดคลองเล็กๆ ที่อยู่หลังบ้าน ต้นไม้รอบๆ ขึ้นรกหน่อย แต่ก็ร่มรื่นดี เขาแค่รู้สึกว่ามันเงียบเกินไปหน่อยก็เท่านั้นเอง แต่คุณโจก็โอเค เพราะชอบอะไรที่สงบแบบนี้อยู่แล้ว กลางวันยังพอได้ยินเสียงนกบ้าง มีกระรอก มีตัวอะไรวิ่งผ่านบ้าง แต่พอค่ำมันกลับเงียบสนิท ไม่มีอะไรเลย แม้แต่เสียงจิ้งหรีด ช่วงแรกก็ยังไม่มีอะไร ยังปกติดี เหมือนบ้านในสวนทั่วไป แต่พอมืด มันก็จะมืดมากๆ พออยู่ไปได้สักอาทิตย์หนึ่ง คุณโจก็เริ่มได้ยินเสียงแปลกๆ ที่ไม่แน่ใจว่าตัวเองหูฝาดไปเองหรือเปล่า เกือบทุกวันตอนเย็นๆ จะมีเสียงจักรยาน มันจะมาเวลาประมาณใกล้ๆทุ่มหนึ่ง เสียงมันเบา แต่เขาได้ยินชัดเจน เหมือนโซ่เก่าๆ ที่มันฝืดจนขูดเหล็กที่ขึ้นสนิม ตอนแรกเขาก็คิดว่าคงมีเด็กแถวนี้มาปั่นเล่น แต่พอเดินออกไปดู มันก็ไม่มีอะไรเลย ทั้งบ้านเงียบสนิท ก็คิดว่าตัวเองหูฝาดแหละ ใครจะมาปั่นจักรยานในสวนรกๆ ตอนใกล้จะค่ำแบบนี้ล่ะ แถวนี้ก็ไม่มีถนนด้วยซ้ำ มีแต่พุ่มไม้ หญ้ารกๆ กับคลอง เขาก็คิดว่า อาจจะเป็นเพราะ หูแว่ว แต่เสียงนี้มันดันมาเกือบทุกวัน ช่วงเวลาเดิม แถวแถวเดิม ด้านหลังบ้าน เลยคิดอีกทีว่าอาจเป็นเสียงจากบ้านข้างๆ แต่บ้านแถวนั้น มันห่างกันเยอะมากๆ และสิ่งที่ทำให้เริ่มไม่ตลก ก็คือ มีอยู่เย็นหนึ่ง คุณโจกำลังรดน้ำต้นไม้แถวสวนหลังบ้าน หางตาเขาเหลือบไปเห็นอะไรแวบๆ ตรงป่ากล้วย เห็นเหมือนกับว่ามีล้อจักรยานหมุนเบาๆ อยู่กลางสวน แล้วหายไปในนั้น แต่มันเหมือนไม่มีคนขี่ หรือเขาอาจจะมองตามไม่ทันก็ไม่รู้ พอเอาไฟฉายส่อง ก็ไม่มีรอยใครเดินเข้าไปเลย ทางตรงนั้นมันยังเป็นหญ้าขึ้นรกๆ เหมือนไม่มีใครผ่านมานานแล้ว ตอนนั้น คุณโจไม่ได้เล่าให้ใครฟัง เพราะเขาก็ยังไม่อยากจะเชื่อ ว่ามันจะมีอะไร แต่ลึกๆในใจ ก็เริ่มรู้สึกว่า มันไม่ใช่เรื่องปกติ จนวันหนึ่ง เขาไปเจอคุณป้าที่อยู่แถวๆนั้น เป็นเจ้าของสวนที่อยู่ติดๆกันกับบ้านหลังนี้นี่แหละ คุณโจ เลยลองถามแกเล่นๆว่า ป้าครับ บ้านสวนหลังเนี้ย เคยมีเด็กอยู่ไหมครับ ป้าหยุดกวาดใบไม้ทันที แล้วหันมามองหน้าเขานิ่งๆ แล้วก็พูดว่า เคยมีลูกคนงานอยู่นะ เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง สัก 7-8 ขวบเห็นจะได้ ชอบขี่จักรยานเล่นตอนเย็นๆ แถวสวนหลังบ้านเนี่ยแหละ แต่เด็กคนนั้นน่ะ เขาตายไปนานแล้วนะ คุณโจบอกว่าตอนนั้นที่เขาได้ยิน ก็แค่ขำๆ เพราะไม่อยากคิดมาก เลยยิ้มกลบเกลื่อนไปตามเรื่อง แต่พอกลับมาบ้าน เขาเริ่มรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนไปของบรรยากาศโดยรอบ ตั้งแต่วันนั้น เสียงจักรยาน มันก็เริ่มใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ปั่นนานขึ้น ถี่ขึ้น ไม่ใช่แค่ตอนค่ำๆเหมือนเดิมอีกต่อไป จากที่เคยได้ยินแค่ด้านหลังบ้าน เสียงนั้นเริ่มวนมาถึงข้างบ้าน แล้วมาหยุดอยู่ตรงเฉลียง บางคืน เหมือนมีเงาคน ยืนอยู่ที่หน้าต่าง เขา รู้สึกเหมือนโดนจ้องมอง แต่ก็ไม่กล้ามองกลับไป แล้วบางครั้ง เขาก็ได้ยินเสียง มันวนเวียนรอบบ้านเลย เหมือนบางสิ่งบางอย่าง จะรู้ว่าเขาไปรู้อะไรมา จนกระทั่ง ค่ำของวันหนึ่ง คุณโจกำลังไปปิดหน้าต่างในครัว แล้วหางตา ก็เห็นอะไรอยู่ใต้ต้นลั่นทม มันเป็นจักรยานเด็กคันเล็กๆที่จอดนิ่งอยู่ตรงนั้น ทั้งที่เขาอยู่บ้านคนเดียว และแถวนี้ ก็ไม่มีเด็กด้วย เขาไม่กล้าเดินออกไปดู แค่ยืนมองอยู่เงียบๆไกลๆ แล้วค่อยๆปิดไฟ ปิดประตู ล็อกกลอนให้แน่น แต่คืนนั้น คุณโจก็ นอนไม่หลับเลย เวลาประมาณตีสามกว่าๆเขาก็ได้ยินเสียง เหมือนโซ่จักรยาน มันหมุนอยู่ตรงหน้าบ้าน จากนั้นเสียงก็เลื่อนไปหลังบ้าน วนมาถึงข้างๆห้องที่เขานอนอยู่ มันใกล้มากพอที่จะได้ยินเสียงล้อรถกระทบกับฝาผนังไม้เบาๆ ทั้งที่ห้องที่เขานอนอยู่เนี่ย คือชั้นสอง มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีอะไรมาชนฝาบ้านแบบเนี้ยคุณโจเลยลุกขึ้น ค่อยๆเดินไปที่หน้าต่าง แล้วแอบมองผ่านผ้าม่าน เขาเห็นเงา เป็นเงา ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ข้างจักรยาน เธอเงยหน้าขึ้นมา มองตรงมาทางเขา หน้าเธอดูเบลอซีด เหมือนภาพถ่ายจากกล้องเก่าๆ แต่ที่ทำให้เขานิ่งไปเลยเนี่ย คือ เธอไม่มีตา มันเป็นตาขาวโบโบเป็นโพรงเหมือนช่องว่างที่ลึกเข้าไปในหัว คุณโจยืนตัวแข็งทื่อ กลั้นหายใจอยู่อย่างนั้นแต่เธอ ก็ยืนอยู่ตรงนั้นไม่นาน ก็ค่อยๆเดินหันหลังกลับไปทางหลังบ้าน พอคุณโจ เปิดประตูออกไปดู จักรยานคันนั้น ก็หายไปแล้วเหมือนกัน เช้าวันรุ่งขึ้น คุณโจโทรหาป้าเจ้าของสวนข้างๆอีกครั้งเขาอยากรู้ว่าเด็กคนนั้น ตายยังไงกันแน่ แล้วป้าก็บอกว่า เด็กคนนั้น ล้มลงตรงคลองหลังบ้านหัวไปกระแทกหิน แล้วก็จมน้ำไปเลย คุณโจเงียบไปพักหนึ่งแล้วก็ถามว่าแล้วเขามาหาใครครับ เขาต้องการอะไร ป้าตอบเบาๆว่า จริงๆก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่ได้เกินเดือนหนึ่งเลยนะ แล้วที่เขามาบางทีเขาก็แค่อยากมีคนเล่นด้วย คนที่ย้ายเข้าไปอยู่ ถ้าได้ยินเสียงจักรยานก่อนนอนก็อย่าไปทักอย่าไปมองตาเขา แล้วเขาจะไปเองแต่คุณโจ มองไปแล้ว มองตรงๆด้วยซ้ำ หลังจากวันนั้นเสียงโซ่เก่าๆ ฝืดๆ ก็วนไปรอบบ้าน ตั้งแต่ทุ่มหนึ่ง ยันตีสาม บางคืนก็มี เสียงคนหัวเราะเบาๆ แว่วมาจากสวนหลังบ้าน คุณโจบอกว่า เคยเห็นแสงไฟวาบๆ อยู่ข้างล่างใต้ถุน เหมือนมีคนมาเปิดไฟจักรยานส่องไปมา บางทีก็มีเสียงอะไรบางอย่าง ตกลงไปในคลอง เสียงดังเหมือน คนที่กำลังจะจมน้ำ แล้วตะเกียกตะกายในคลองหลังบ้าน อยู่อย่างนั้น ไม่กี่วันต่อมา คุณโจ ก็ย้ายออกมาอยู่คอนโดในเมืองแทน เพราะทนไม่ไหว แต่เขาบอกว่า เสียงนั้นยังตามมา เพราะบางคืนตอนดึกๆ เขาจะได้ยินเสียงโซ่หมุนเบาๆ ไกลๆ เสียงมันเบามาก แต่รู้ว่าเป็นเสียงเดียวกัน เหมือนจักรยานมันวิ่งตามหาเขา แล้วค่อยๆเข้ามาใกล้ จนได้ยินเสียงล้อจักรยานขูดพื้นอยู่หน้าห้องของเขา เขาเลยรู้ว่ามันไม่ได้อยู่แค่ในบ้านหลังนั้นอีกต่อไป พอเล่าให้เพื่อนฟัง เพื่อนก็คิดว่าคุณโจ ดูหนังมากไป แต่คุณโจก็ยืนยันว่าได้ยินจริงๆ และยังบอกอีกว่า อาจเป็นเพราะเขาจ้องตาในตอนนั้นหรือเปล่า ก็เลยตามมาได้ เรื่องราวเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆ คุณโจรู้แล้วว่าเขาคงหลีกเลี่ยงอะไรไม่ได้ ก็เลยคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่าง เช้าวันรุ่งขึ้นก่อนที่เขาจะเข้าไปทำงาน ก็แวะไปตรงวัดที่อยู่ไม่ไกลจากคอนโดนัก ไปซื้อของใส่บาตร แล้วก็ตั้งใจทำบุญให้กับเด็กคนนั้นทุกวันพระ หลังจากวันนั้น เสียงโซ่ก็เริ่มหายไป ไม่มีเสียงล้อจักรยาน ไม่มีเงาเด็ก ไม่มีเสียงหัวเราะ แม้กระทั่งคืนที่เขาเข้าไปเก็บของที่บ้านหลังนั้น ก็ไม่มีเสียงอะไรวนรอบบ้านเหมือนแต่ก่อน มันเงียบเหมือนคืนแรกๆที่เขาเพิ่งย้ายไปอยู่ แต่คราวนี้เป็นความเงียบที่เบาสบายขึ้น ไม่ดูอึดอัดเหมือนที่ผ่านมา เขาขนของทั้งหมดย้ายออกจากบ้านหลังนั้นในอีกไม่กี่เดือนต่อมา พร้อมความรู้สึกบางอย่างที่เปลี่ยน จากความกลัวกลายเป็นความสงสารและเมตตา ทุกวันนี้ถ้าได้ไปงานบุญ เขาก็จะคิดถึงเด็กคนนั้นและกรวดน้ำให้ตลอด และนี่คือเรื่องเล่าจากประสบการณ์ของคุณโจ ที่เขาจำได้ไม่เคยลืมเลย คุณล่ะคะ เคยได้ยินเสียงจักรยานกลางดึกบ้างไหม ถ้าได้ยิน อย่าทัก อย่ามองตาแล้วเขาก็จะจากไปเอง แต่ถ้ามองไปแล้วก็ขอให้โชคดี หากคุณชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังด้วย แล้วพบกันใหม่เรื่องหน้าค่ะ ฝันดีนะคะ